เหงื่อเม็ดโป่งผุดพรายบนผิวคล้ำเข้มของคำปานมันไหลย้อยตามไร ผมมาอาบแก้มสากที่โดนแดดเลีย จนกร้านเสียงตอกเสาเข็มดังกระหึ่ม เป็นจังหวะเดียวกับหัวใจที่เต้นหนักหน่วงของเขา ชายหนุ่มเงยหน้ามองโครงสร้างตึกสูงระฟ้าที่กำลังผงาดขึ้นกลางกรุงเทพมหานครเมืองหลวง ที่ไม่เคยหลับใหลและไม่เคยปราณีใครโดยเฉพาะคนจนๆอย่างเขา แสงแดดยามบ่ายยังควายยังแผดเผายังไม่ลดละคำปานปาดเงยก้มมือขึ้นบังแดดที่แยงตาก่อนจะก้มหน้าก้มตาทำงานต่อไป เสียงตะโกนสั่งงานของหัวหน้าคนงานยังแว่วมาไม่ขาดระยะวันนี้ เป็นอีกวันที่เขาต้องใช้แรงกายทั้งหมดที่มีแลกกับเงินไม่กี่ร้อยบาท เพื่อส่งกลับไปให้แม่กับลูกสาวตัวน้อย ที่รออยู่ที่บ้านนอกจังหวัดอุบลราชธานี ความคิด บะครัวเป็นเหมือนน้ำเย็นที่ชโลมใจ แต่ก็เป็นเหมือนเข็มที่ทิ่มแทงความรู้สึกผิดที่ไม่อาจดูแลพวกเขาได้อย่างใกล้ชิด เลิกงานตอน5 โมงเย็นคำปานรับค่าแรงรายวันด้วยมือที่สั่นเทาน้อย เขาเดินออกจากไซต์ก่อสร้างที่เต็มไปด้วยฝุ่นควันและเสียงอึกทึก มุ่งหน้าไปยังตลาดเก่าแก่ย่านชานเมืองที่นั่น เขาสามารถหาซื้อกับข้าวราคาถูกและยาแก้ไข้แม่ที่กำลังป่วยได้ ร้านขายยาที่เขาตั้งใจจะไปเป็นร้านเล็กเก่าสีตั้งอยู่ในซอยแคบและค่อนข้างเปลี่ยวแสงไฟจากร้านรวงรอบข้างสาดส่องไม่ทั่วถึงนัก ขณะที่คำปานกำลังจะเลี้ยวเข้าซอยนั้นเอง หางตาของเขาก็เห็นเงาคนสองคนกำลังยืนคุยกันอยู่ในมุมมืด หลังร้านขายยาด้วยสัญชาตญาณระวังภัยที่ติดตัวมาตั้งแต่สมัยหนุ่ม นุเตียน ที่เคยมีเรื่องมีราวกับผู้มีอิทธิพลในหมู่บ้านคำปานชะลอฝีเท้าลงเล็กน้อย เขาเห็นชายคนหนึ่งในชุดเครื่องแบบสีกากี คล้ายตำรวจรูปร่างสันทัดผิวค่อนข้างขาวกำลังยืนคุยอยู่กับชายอีกคน ท่าทางภูมิฐาน สวมเสื้อเชิ้ตสีเข้มชายในเครื่องแบบ ดูเหมือนกำลังมีปากเสียงอะไรบางอย่าง ก่อนที่ชายอีกคนจะยื่นซองเอกสารสีน้ำตาลหนานายให้ชายในเครื่องแอร์บอบรับซองนั้นมาถือไว้คำปานใจเต้นแรง เขาไม่รู้ว่ามันคืออะไร แต่สัญชาตญาณบอกว่ามันไม่ใช่เรื่องดีแน่ๆ เขารีบหันหลังกลับตั้งใจจะเดินเลี่ยงไปทางอื่น แต่ในจังหวะนั้นเอง ชายในเครื่องแบบก็เหลือบมาเห็นเข้าพอดีแสงไฟสลัวทำให้มองเห็นใบหน้าไม่ชัดเจนนัก แต่คำปานรู้สึกได้ถึงสายตาคมกริบที่มองมา เขารีบก้มหน้าแล้วเดินจ้ำอ้าวออกมาจากตรงนั้นหัวใจยังคงเต้นระรัวอยู่ในอกวันรุ่งขึ้นที่ไซต์ก่อสร้างเดิม คำปานพยายามตั้งใจทำงานเพื่อลบภาพที่เห็นเมื่อคืนออกจากหัว เขายังจำแววตาของชายในเครื่องแบบคนนั้นได้ดี มันทำให้เขารู้สึกไม่สบายใจอย่างบอกไม่ถูก ขณะที่เขากำลังเข็นรถปูนไปยังจุดที่กำหนด ทันใดๆนั้นก็มีเสียงเอะอะโวยวายดังขึ้นไม่ไกลจากที่เขายืนอยู่มากนัก ช่วยด้วย โจรใครก็ได้ช่วยจับมันที เสียงผู้หญิงคนหนึ่งร้องตะโกนเป็นภาษาต่างประเทศ ฟังไม่ออก แต่ท่าทางตื่นตระหนกของเธอบ่งบอกว่ามีเรื่องร้ายเกิดขึ้น คำปานหยุดชะงักมองไปทางเสียง เห็นนักท่องเที่ยวหญิงชาวต่างชาติกำลังชี้ไม้ ชี้มือไปยังทิศทางที่คนร้ายวิ่งหนีไป ผู้คนในบริเวณนั้นเริ่มแตกตื่น ไม่นานนัก เสียงไซเรนตำรวจก็ดังแหวกอากาศเข้ามาใกล้ ร้อยตำรวจเอกชาตรีก้าวลงมาจากรถตำรวจด้วยท่าทางทะมัดทะแมง เครื่องแบบสีกากี รีดกลีบคมกริบผิวขาว พองตัดกับสีผิวคล้ำเข้มของเหล่าคนงานก่อสร้างอย่างชัดเจน แววตาของเขาเย็นชาและเต็มไปด้วยอำนาจ เขามองกวาดไปรอบๆอย่างรวดเร็ว ก่อนจะหันไปสอบถามนักท่องเที่ยวสาวที่กำลังร้องไห้ตัวโยน มันวิ่งไปทางนั้นคะ ผู้ชายผิวดำตัวผอมใส่เสื้อยืดกระเวา นักท่องเที่ยวสาวชี้ไปยังทิศที่คำปานยืนอยู่ แม้เธอจะยังอยู่ในอาการตกใจ แต่คำให้การของเธอก็ชี้เป้ามาที่ลักษณะใกล้เคียงกับคำปานมากที่สุดในบริเวณนั้น สายตาของร้อยตำรวจเอกชาตรีจับจ้องมาที่คำปานทันที คำปานใจหายวาบ เขารู้สึกเหมือนถูกไฟฟ้าช็อต นี่มันเรื่องบ้าอะไรกัน เขายืนทำงานอยู่ตรงนี้ตลอด จะไปวิ่งราวใครได้ยังไง ชาตรีเดินตรงเข้ามาหาคำปาน ลูกน้องอีกสองนายประกบซ้ายขวา แกใช่ไหมที่วิ่งราวกระเป๋านักท่องเที่ยว น้ำเสียงของชาตรีแข็งกร้าวและเต็มไปด้วยการตัดสิน เปล่าครับ ผมทำงานอยู่ตรงนี้ไม่ได้ไปไหนเลย คำปานพยายามปฏิเสธเสียงสั่น แต่แววตาของชาตรีไม่ได้รับฟังแม้แต่น้อย เขามองคำปานตั้งแต่หัวจดเท้าด้วยสายตา ดูถูกเหยียดหยามเสื้อผ้าเก่าขาดขาดทิ้นผิวคล้ำ นี่มันลักษณะของพวกขี้ยาขี้ขโมยชัดในสายตาของเขาคำปานคือแพะรับบาปที่สมบูรณ์แบบ เขาต้องการปิดคดีนี้ให้เร็วที่สุด เพื่อสร้างผลงานและรักษาภาพลักษณ์ของกรมตำรวจในสายตานักท่องเที่ยว ไม่ต้องมาโกหก ฉันเห็นแกวิ่งหนีมากับตา ชาตรีตวาดลั่นก่อนจะหันไปสั่งลูกน้อง จับมัน ตำรวจสองนายเข้าล็อกแขนคำปานอย่างรวดเร็ว คำปานพยายามดิ้นรนขัดขืน ผมไม่ได้ทำ ผมบริสุทธิ์ คุณตำรวจเข้าใจผิดแล้ว แต่เสียงของเขาถูกกลบด้วยเสียงตะคอกของชาตรี หุบปากไปให้การที่โรงพัก ตำรวจนายหนึ่งค้นเจอกระเป๋าสตางค์ใบเล็กที่ถูกคนร้ายตัวจริงทิ้งไว้ใกล้เทกับที่คำปานยืนอยู่ ชาตรียกยิ้มที่มุมปาก หลักฐานคาตาขนาดนี้ยังจะปฏิเสธอีกหรอ เขาสั่งให้ลูกน้องใส่กุญแจมือคำปานทันที ความเย็นเฉียบของโลหะที่สัมผัสข้อมือทำให้คำปานรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบพังทลายลงต่อต่อตา เขาถูกลากตัวผ่านสายตาอยากรู้อยากเห็น และเสียงซุบซิบนินทาของผู้คนไปยังรถตำรวจ ภาพที่เขาเห็นเมื่อคืนแวบเข้ามาในหัว ใช่แล้ว ชายในเครื่องแบบคนนั้นคือร้อยตำรวจเอกชาตรี หรือว่านี่คือการกลั่นแกล้ง การปิดปาก แต่เขาเป็นแค่กรรมกรจนๆคนหนึ่ง จะไปมีความสำคัญอะไรขนาดนั้น ความคิดสับสนตีกันอยู่ในหัวของคำปาน เขาไม่เข้าใจอะไรเลย รู้แต่เพียงว่าชีวิตของเขากำลังจะเปลี่ยนไปตลอดกาล ที่สถานีตำรวจคำปาน ถูกนำตัวเข้าห้องสอบสวนที่อับทึบและเย็นเฉียบร้อย ตำรวจเอกชาตรีนั่งไขว่ห้างอยู่บนเก้าอี้ฝั่งตรงข้าม มองเขาด้วยสายตาของผู้ชนะ สารภาพมาซะดี ว่าแกเป็นคนวิ่งราวกระเป๋า บางทีฉันอาจจะปราณีลดหย่อนโทษให้ น้ำเสียงของชาตรีเรียบเฉย แต่แฝงไปด้วยการข่มขู่คำปานกลืนน้ำลายที่เหนียวหนืดลงคอ ผมไม่ได้ทำจริงๆครับ ท่าน ผมทำงานก่อสร้างอยู่แถวนั้นทั้งวัน จะเอาเวลาที่ไหนไปวิ่งราวใครได้ เขายังคงยืนยันความบริสุทธิ์ ชาตรีหัวเราะหึ่นในลำคอ คนอย่างแกน่ะหรอ จะทำงานสุจริต อย่ามาตอแหลหน่อยเลย ไอ้พวกขี้ยา ความคิดสับสนตีกันอยู่ในหัวของคำปาน เขาไม่เข้าใจอะไรเลย รู้แต่เพียงว่าชีวิตของเขากำลังจะเปลี่ยนไปตลอดกาล ที่สถานีตำรวจคำปานถูกนำตัวเข้าห้องสอบสวนที่อับทึบและเย็นเฉียบร้อย ตำรวจเอกชาตรีนั่งไขว่ห้างอยู่บนเก้าอี้ฝั่งตรงข้าม มองเขาด้วยสายตาของผู้ชนะ สารภาพมาซะดี ว่าแกเป็นคนวิ่งราวกระเป๋า บางทีฉันอาจจะปราณีลดหย่อนโทษให้ หลักฐานก็มัดตัวแกซะขนาดนั้นแล้ว เขาโยนกระเป๋าสตางค์ของกลางลงบนโต๊ะ รับสารภาพมาซะดี อย่าให้ฉันต้องใช้กำลัง คำปานตัวสั่นด้วยความกลัวและความโกรธ ที่ถูกดูหมิ่นเหยียดหยามศักดิ์ศรี ผมไม่ได้เสพยา ผมทำงานหาเลี้ยงครอบครัวอย่างสุจริตมาตลอดชีวิต ถ้าท่านไม่เชื่อ ลองไปถามหัวหน้าคนงานที่ไซต์ก่อสร้างดูก็ได้ครับ ชาตรีลุกขึ้นยืนเดินเข้ามาใกล้คำปาน ยื่นหน้าเข้ามาจนปลายจมูกแทบจะชนกัน กลิ่นน้ำหอมราคาแพงผสมกับกลิ่นบุหรี่อ่อนตนจากตัวชาตรีทำให้คำปานรู้สึกคลื่นไส้ แกคิดว่าฉันโง่เหรอ หลักฐานก็มัดตัวแกซะขนาดนั้นแล้ว เขาโยนกระเป๋าสตางค์ของกลางลงบนโต๊ะ รับสารภาพมาซะดีๆ อย่าให้ฉันต้องใช้กำลัง คำปานตัวสั่นโดยความกลัวและความโกรธที่ถูกดูหมิ่นเหยียดหยามศักดิ์ศรี ผมไม่ได้เสพยา ผมทำงานหาเลี้ยงครอบครัวอย่างสุจริตมาตลอดชีวิต ถ้าท่านไม่เชื่อ ลองไปถามหัวหน้าคนงานที่ไซต์ก่อสร้างดูก็ได้ครับ ชาตรีลุกขึ้นยืนเดินเข้ามาใกล้คำปาน ยืนหน้าเข้ามาจนปลายจมูกแทบจะชนกัน ไอ้พวกหัวหน้าคนงานมันก็พวกเดียวกับแกนั่นแหละ พร้อมจะช่วยกันโกหกอยู่แล้ว แววตาของชาตรีแข็งกร้าวขึ้น ฉันจะให้โอกาสแกเป็นครั้งสุดท้าย ถ้ายังปากแข็งอยู่ละก็ อย่าหาว่าฉันไม่เตือน เขาตบเบาที่แก้มของคำปานก่อนจะเดินกลับไปนั่งที่เดิม คำปานกำหมัดแน่น ความอับยศอดสูแล่นริ้วขึ้นมาจุกที่อก เขาอยากจะตะโกนใส่หน้าตำรวจชั่วคนนี้ อยากจะบอกว่าเขาเห็นอะไรเมื่อคืน แต่ความกลัวก็เกาะกุมหัวใจของเขาไว้แน่น หากเขาพูดออกไปอะไรจะเกิดขึ้นกับเขาและครอบครัว ชาตรีไม่ใช่ตำรวจธรรมดา เขามีอำนาจ และดูเหมือนว่าเขาพร้อมจะทำทุกอย่างเพื่อปกปิดความผิดของตัวเอง ว่าไง ตกลงจะรับสารภาพดี หรือจะให้ฉันต้องสิ้นเปลืองเวลากับแกมากกว่านี้ ชาตรีเคาะนิ้วลงบนโต๊ะ เป็นจังหวะคำปานหลับตาลง พยายามข่มความกลัว เขานึกถึงใบหน้าของแม่ที่กำลังป่วย นึกถึงรอยยิ้มของลูกสาวตัวน้อย เขาจะยอมให้ตัวเองต้องมาติดคุกในความผิดที่ไม่ได้ก่อได้อย่างไร ผมขอยืนยันคำเดิมครับ ผมบริสุทธิ์ น้ำเสียงของคำปานยังคงสั่นเครือ แต่แฝงไปด้วยความเด็ดเดี่ยว ชาตรีถอนหายใจอย่างหัวเสีย ก็ได้ ในเมื่อแกเลือกที่จะไม่ให้ความร่วมมือกับตำรวจดี ก็คงต้องใช้วิธีอื่นสินะ เขาแสยิ้มก่อนจะหันไปยักหน้าให้ตำรวจอีกนายที่ยืนคุมเชิงอยู่หน้าประตู ตำรวจนายนั้นเดินเข้ามาหาคำปานพร้อมกับไม้กระบองในมือ คำปานเบิกตากว้าง หัวใจของเขาหล่นไปอยู่ที่ตาตุ่ม นี่เขาจะต้องเจอกับอะไรอีก ป้าออลเจ้าของร้านอาหารตามสั่งเล็กเทมในซอยที่คำปานเช่าห้องพักอยู่ เห็นเหตุการณ์ตอนที่คำปานถูกจับกุมทั้งหมด ป้าออลเป็นคนปากร้ายแต่ใจดี เธอรู้จักคำปานมานานพอสมควร รู้ว่าเขาเป็นคนเงียบ ทำงานหนัก และไม่เคยมีเรื่องมีราวกับใคร การที่คำปานถูกจับในข้อหาวิ่งราวกับกระเป๋า จึงเคยเป็นเรื่องที่ป้าไม่เชื่อเด็ดขาด ไอ้ปานมันจะไปวิ่งราวใครได้ มันทำงานหาเช้ากินค่ำวันเพ็ญมัดไม่เห็นจะสุงสิงกับใครที่ไหน ป้ารำพึงกับตัวเองพลางทอดสายตามองไปยังรถตำรวจที่แล่นลับหายไปจากปากซอยในใจของป้ารู้สึกสังรนไม่ดียังบอกไม่ถูก แววตาของตำรวจคนที่สั่งจับคำปานนั้นดูไม่น่าไว้วางใจเอาเสียเลย ป้าออตัดสินใจว่าเธอจะอยู่เฉยไม่ได้เธอต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อช่วยเหลือคำปาน วันรุ่งขึ้น ป้าอรพยายามสอบถามข่าวคราวของคำปานจากเพื่อนบ้านและคนในชุมชน แต่ก็ไม่มีใครรู้เรื่องมากนัก ส่วนใหญ่ไม่อยากเข้าไปยุ่งเกี่ยว เพราะกลัวจะมีปัญหากับตำรวจป้าอรไม่ยอมแพ้ เธอนึกถึงหลานชายคนหนึ่งที่เคยมาฝึกงานกับสำนักข่าวออนไลน์เล็กแห่งหนึ่ง ชื่อเสียงความจริง แม้จะเป็นสำนักข่าวที่ไม่ใหญ่โตอะไรนัก แต่ก็เคยทำข่าวเปิดโปงเรื่องทุจริตเล็กๆน้อยในชุมชนมาบ้าง ป้าโอเรเจ้าของร้านอาหารตามสั่งเล็กๆในซอยที่คำปานเช่าห้องพักอยู่ เห็นเหตุการณ์ตอนที่คำปานถูกจับกุมทั้งหมด ป้าโอเป็นคนปากร้าย แต่ใจดีเธอรู้จักคำปานมานานพอสมควรรู้ว่าเขาเป็นคนเงียบๆทำงานหนัก และไม่เคยมีเรื่องมีราวกับใคร ป้าโอโรตัดสินใจโทรศัพท์ไปหาหลานชายคนนั้นทันที นนท์เอ๋นี่ป้าโอโรเลงนะ พอจะช่วยอะไรป้าได้อย่างหนึ่งไหม ไอ้ปานลูกจ้างร้านข้าวแถวนี้มันตำรวจจับไปเมื่อวาน ป้าว่ามันไม่น่าจะใช่คนร้ายนะ แกพอจะช่วยสืบเรื่องให้ป้าหน่อยได้ไหมสไตล์นนท์นักข่าวฝึกหัดหนุ่มไฟแรง รับฟังเรื่องราวจากป้าโรด้วยความสนใจ ในตอนแรกเขาก็ไม่ได้คิดว่าจะเป็นเรื่องใหญ่อะไรนัก คดีวิ่งราวลักทรัพย์เกิดขึ้นเป็นประจำในเมืองหลวงแห่งนี้ แต่เมื่อป้าอรอธิบายถึงลักษณะการจับกลุ่มที่ดูมีพิรุธและท่าทีของนายตำรวจที่ชื่อร้อยตำรวจเอกชาตรี นนท์ก็เริ่มรู้สึกว่าคดีนี้อาจจะมีอะไรไม่ชอบมาพากลซ่อนอยู่ ได้ครับ ป้าเดี๋ยวผมจะลองไปสืบดูแล้วจะติดต่อกลับไปนะครับ นนท์รับปาก เขามองว่านี่อาจจะเป็นโอกาสในการทำข่าวสืบสอบสวนชิ้นแรกของเขา แม้จะมีความเสี่ยงอยู่บ้าง แต่ไฟในตัวของนักข่าวรุ่นใหม่ก็ผลักดันให้เขากล้าที่จะลอง นนท์เริ่มต้นด้วยการไปที่สถานีตำรวจที่คำปานถูกคุมตัวอยู่ เขาพยายามขอเข้าเยี่ยมคำปานในฐานะญาติ โดยอ้างว่าป้าเป็นป้าของคำปาน แต่ก็ถูกปฏิเสธอย่างไม่มีเยื่อใยเขาพยายามสอบถามข้อมูลเกี่ยวกับคดีจากตำรวจนายอื่น แต่ก็ได้รับคำตอบที่คลุมเครือและบ่ายเบี่ยง นนท์ไม่ละความพยายาม เขาตัดสินใจไปที่เกิดเหตุ พยายามหากล้องวงจรปิดในบริเวณนั้น เขาพบว่ามีกล้องวงจรปิดของร้านสะดวกซื้อแห่งหนึ่งที่น่าจะจับภาพเหตุการณ์ได้ แต่เมื่อขอดูภาพ ทางร้านก็อ้างว่า กล้องตัวนั้นเสีย มาหลายวันแล้วนนท์รู้สึกผิดหวัง แต่ก็ยังไม่ยอมแพ้ เขาสังเกตเห็นว่ามีรถยนต์หลายคันจอดอยู่ในบริเวณนั้น เขาจึงลองเดินสอบถามเจ้าของรถทีละคัน เพื่อว่าจะมีกล้องหน้ารถที่บันทึกภาพเหตุการณ์ไว้ได้ โชคยังดีที่เขาพบกับเจ้าของรถแท็กซี่คนหนึ่งที่ให้ความร่วมมือ แม้ภาพจากกล้องหน้ารถจะไม่ชัดเจนนัก เพราะเป็นช่วงเวลาโพลเพลและมีคนพลุกพล่าน แต่นนท์ก็พยายามแกะรอยจากภาพนั้นอย่างละเอียด เขาเห็นชายคนหนึ่งลักษณะคล้ายคำปานยืนอยู่ใกล้ๆจุดเกิดเหตุจริง แต่ก็มีชายอีกคนรูปร่างผอมสูงสวมหมวกแก๊ปวิ่งผ่านหน้ากล้องไปอย่างรวดเร็ว ก่อนที่นักท่องเที่ยวจะเริ่มโวยวาย หรือว่าคนร้ายตัวจริงจะเป็นชายคนนั้น นนท์นำภาพจากกล้องหน้ารถไปให้ป้าอรดู ป้าเพ่งมองภาพนั้นอยู่นาน เอ๊ะ ไอคนนี้นะ ป้าว่าป้าเคยเห็นมันป้วนเปี้ยนอยู่แถวตลาดนี้นะ มันชอบมาด้อมมอมมองวนดูเหมือนพวกติดยาเลย คำพูดของป้าอทำให้นนท์มีความหวังขึ้นมา เขารีบกลับไปที่ตลาดอีกครั้ง พยายามสอบถามพ่อค้าแม่ขายคนอื่นเกี่ยวกับชายในภาพ ในที่สุดเขาก็ได้เบาะแสว่าชายคนนั้นชื่อไอเออ เป็นเด็กเร่ร่อนติดยา ที่มักจะก่อเรื่องลักเล็กขโมยน้อยอยู่เป็นประจำ นนท์รู้สึกตื่นเต้น นี่อาจจะเป็นกุญแจสำคัญในการช่วยคำปาน ขณะเดียวกัน ที่ห้องขังอันมืดมิดและอับชื้น คำปานนั่งกอดเข่าซบหน้ากับกำแพงเย็นเฉียบ ร่างกายของเขาบอบช้ำจากการสอบสวน ของร้อยตำรวจเอกชาตรีและลูกน้อง แต่สิ่งที่เจ็บปวดกว่านั้น คือความรู้สึกสิ้นหวังและยุติธรรมที่กัดกินหัวใจของเขา เขาไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นอย่างไร เขาจะออกจากที่นี่ได้หรือไม่ ครอบครัวของเขาจะเป็นอย่างไร ถ้าขาดเขาไปน้ำตาแห่งความคับแค้นใจออกมาอย่างเงียบ เขานึกถึงคำพูดของชาตรีที่ข่มขู่ว่าจะทำให้ครอบครัวของเขาเดือดร้อน ความกลัวแล่นจับเข้าหัวใจแต่ลึกๆแล้ว เขาก็ยังคงมีความหวังเล็กว่าความจริงจะต้องปรากฏในสักวันหนึ่ง เขายกมือขึ้นลูบรอยแผลเป็นที่คิ้วเบาเศร้า มันเป็นเครื่องเตือนใจถึงอดีตที่เขาเคยต่อสู้กับความไม่เป็นธรรมมาแล้วครั้งหนึ่ง แม้ครั้งนั้นเขาจะพ่ายแพ้ แต่เขาก็ไม่ได้ยอมจำนนง่าย ชาตรีเริ่มรู้สึกหงุดหงิด ที่ข่าวการจับกุมคำปานเริ่มมีคนให้ความสนใจมากกว่าที่เขาคาดไว้ แม้จะเป็นเพียงกระแสเล็กแยกในโลกออนไลน์ จากเพจข่าวเนมของนนท์แต่เขาก็ไม่ชอบใจเอาเสียเลย เขาสั่งให้ลูกน้องไปจัดการกับนนท์และป้าอรเพื่อให้ทั้งสองคนหยุดเคลื่อนไหว ลูกน้องของชาตรีไปที่ร้านของป้าอรทำทีเป็นลูกค้าแล้วพูดจาข่มขู่ให้ป้าเลิกยุ่งเกี่ยวกับคดีนี้ ป้าอตกใจกลัว แต่ก็ยังคงทำใจดีสู้เสือ ฉันเป็นแค่แม่ค้าขายข้าวแกง จะไปมีปัญญาทำอะไรได้ ส่วนนนท์ก็ถูกชายฉกรรจ์สองคนดักทำร้ายร่างกายระหว่างทางกลับบ้าน โชคดีที่เขาเอาตัวรอดมาได้ แต่ก็ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย และกล้องถ่ายรูปถูกทุบทำลายเหตุการณ์นี้ทำให้นนท์โกรธแค้นและมุ่งมั่นที่จะเปิดโปงความชั่วร้ายของชาตรีให้ได้มากยิ่งขึ้น นนท์ตัดสินใจนำข้อมูลทั้งหมดที่เขามีทั้งภาพจากกล้องหน้ารถเบาะแต่เซตเกี่ยวกับไอเออ และเรื่องที่เขาถูกทำร้ายไปปรึกษากับทนายความอาวุโสคนหนึ่ง ที่เคยช่วยเหลือมูลนิธิที่เขาติดต่ออยู่ ทนายความคนนั้นเห็นใจในชะตากรรมของคำปาน และชื่นชมในความกล้าหาญของนนท์เขาจึงรับอาสาที่จะช่วยเหลือคดีนี้ โดยไม่คิดค่าใช้จ่าย การมีทนายความเข้ามาช่วยเหลือทำให้คดีของคำปานเริ่มมีความหวังมากขึ้น ทนายความยื่นเรื่องขอประกันตัวคำปาน แต่ก็ถูกคัดค้านอย่างแข็งขันจากฝ่ายตำรวจ โดยอ้างว่าคำปานเป็นบุคคลอันตราย และอาจหลบหนี อย่างไรก็ตามทนายความก็ยังคงเดินหน้าต่อสู้ในชั้นศาลชาตรี นั่งอยู่ในห้องทำงานที่โออาแอร์เย็นช่ำแต่ในใจของเขากลับร้อนรุ่มเหมือนมีไฟสุม เขากำลังดูคลิปข่าวสั้นเช่นที่นนท์ทำขึ้นและเผยแพร่ในโลกออนไลน์ มันเป็นคลิปที่ตัดต่อภาพจากกล้องหน้ารถ สลับกับคำให้สัมภาษณ์ของป้าที่ไม่เห็นหน้า และภาพถ่ายร่องรอยการถูกทำร้ายของนนท์แม้คลิปจะดูไม่เป็นมืออาชีพนัก แต่มันก็เริ่มสร้างกระแสวิพากษ์วิจารณ์การทำงานของตำรวจ โดยเฉพาะตัวเขาเอง คอมเมนต์ส่วนใหญ่แสดงความเห็นใจคำปานและตั้งคำถามถึงความโปร่งใสในการจับกลุ่มชาตรีกำมัด เขารู้สึกเหมือนถูกตบหน้า เขาไม่คิดว่าเรื่องของกรรมกรจนคนหนึ่งจะบานปลายมาได้ ถึงขนาดนี้ ทันใดนั้น ภาพความทรงจำในวัยเด็กก็แวบเข้ามาในหัวของเขา เด็กชายผอมโซ ผิวคล้ำแดด นั่งร้องไห้อยู่ข้างกองขยะ เพราะถูกเด็กโตกว่าแย่งข้าวกล้องไป เขาคือเด็กชายคนนั้น เด็กชายชาตรีที่เคยยากจนและถูกกดขี่ข่มเหงสารพัด เขาเกลียดความอ่อนแอของตัวเองในตอนนั้น เขาเกลียดความยากจนที่ทำให้เขาต้องตกเป็นเบี้ยล่างของคนอื่น เขาจึงพยายามถีบตัวเองขึ้นมาทุกวิธีทาง เพื่อให้มีอำนาจเพื่อที่จะไม่ต้องกลับไปเป็นเหมือนเดิมอีก และเมื่อเขามองเห็นคนอย่างคำปาน มันเหมือนเห็นภาพสะท้อนของตัวเองในอดีตที่เขารังเกียจเขาสะบัดหัวไล่ความคิดนั้นออกไป มันไม่เหมือนกัน เขาพึมพำกับตัวเอง ฉันถีบตัวเองขึ้นมาได้ด้วยความสามารถของฉันเอง ไม่ได้เป็นขี้แพ้เหมือนไอ้คำปาน แต่ลึกๆแล้ว เขาก็รู้ดีว่าหนทางที่เขาเลือกเดินนั้น มันไม่ได้ขาวสะอาดนัก กระแสสังคมเริ่มแรงขึ้นเรื่อย มีเพจข่าวใหญ่ๆหลายเพจ เริ่มนำเสนอเรื่องราวของคำปาน ผู้คนเริ่มขุดคุยประวัติของร้อยตำรวจเอกชาตรี และพบข่าวลือเรื่องความไม่โปร่งใสในคดีเก่าของเขามากขึ้น ผู้บังคับบัญชาระดับสูงของชาตรี เริ่มถูกกดดันจากสื่อมวลชน และประชาชนให้ตรวจสอบข้อเท็จจริงในคดีนี้อย่างละเอียด ชาตรีถูกเรียกเข้าไปตำหนิและสั่งให้เร่งสะสางคดีนี้ให้กระจ่างโดยเร็วที่สุด เขารู้สึกเหมือนกำลังจนตรอก เขาต้องทำอะไรสักอย่าง เพื่อพลิกสถานการณ์กลับมาเป็นต่อให้ได้ ชาตรีตัดสินใจเรียก เข้ามาพบเขาใช้ทั้งไม้อ่อนไม้แข็งคมคู่ และให้สัญญาว่าจะช่วยเหลือเรื่องคดียาเสพติดของมัน แลกกับการที่ไอโอจะไปให้การปักปรักปรำคำปาน ว่าเป็นคนชักชวนให้มันไปวิ่งราวกระเป๋าไอเออซึ่งกำลังกลัวหัวซุ่นและอยากจะพ้นผิด จึงยอมตกลงทำตามแผนของชาตรีคำให้การของไอเออถูกนำมาใช้เป็นหลักฐานใหม่ ในการมัดตัวปาน สถานการณ์ดูเหมือนจะพลิกกลับมาเข้าทางชาตรีอีกครั้ง ทนายความคำปานและนนท์รู้สึกมืดแปดด้านพวกเขาไม่รู้จะหาหลักฐานอะไร มาหักล้างคำให้การของไอเอลได้ แต่ลึกๆแล้วเขาก็รู้ดีว่าหนทางที่เขาเลือกเดินนั้นมันไม่ได้ขาวสะอาดนัก กระแสสังคมเริ่มแรงขึ้น มีเพจข่าวใหญ่ได้หลายเพจ เริ่มนำเสนอเรื่องราวของคำปาน ผู้คนเริ่มขุดคุยปออวัตของร้อยตำรวจเอกชาตรี และพบข่าวลือเรื่องความไม่โปร่งใสในคดีเก่าของเขามากขึ้น ผู้บังคับบัญชาระดับสูงของชาตรี เริ่มถูกกดดันจากสื่อมวลชนและประชาชนให้ตรวจสอบข้อเท็จจริงในคดีนี้อย่างละเอียด แต่แล้วป้าโอก็นึกเรื่องสำคัญขึ้นมาได้ ไอโอนั่นเหรอ จะไปร่วมมือกับไอ้ป่าน ป้าว่าไม่น่าใช่ เมื่อวันก่อนเกิดเหตุ ป้ายังเห็นไอเออมันมาขโมยเศษเหกที่ไซต์ก่อสร้าง แล้วโดนพวกคนงานไล่ตะเพิดไปอยู่เลย มันจะไปถูกชะตากับพวกคนงานอย่างไอ้ป่านได้ยังไงกัน คำพูดของป้าเราทำให้นนท์ฉุกคิด เขารีบกลับไปที่